ต้องตัดอุ้งเท้าให้น้องด้วย ไม่งั้นน้องจะเป็นเชื้อราได้นะ ถ้าเราไม่ตัดเนี่ย เป็นเชื้อราได้เลย เราก็ต้องคอยดูแลรักษาความสะอาดให้น้องนะคะ ซอกเท้าก็ต้องตัดออกขนเนี่ย ขนจะเยอะอย่างนี้เลย เราก็ต้องคอยออกให้น้อง นี่ ปั้นฟินไหมคะ อ๋อ แล้วเวลาตัดขนเท้านะคะ อย่าลืมนะคะ เปิดพัดลมไม่ได้นะคะ บ้านเราจะฟุ้งนะ นี่ เราจะให้เขาอยู่นิ่งๆ ก็ต้องเปิดแอร์ให้นางนะคะ <laughs> หมาพันธุ์นี้นะคะ เขาไม่ชอบร้อนมากนะ เขาจะเป็น heat stroke นะคะเพื่อนๆ จะทำให้เขาเสียชีวิตได้นะ ใครอยากเลี้ยง Golden Retriever นะคะ ต้องคอยศึกษาด้วยนะคะ เขาจะเป็นหมาที่ขี้ร้อนมากๆเลย ถ้าเผื่อว่าเขาร้อนมากๆ เหมือนถ้าเรารู้สึกร้อนอ่ะ เขาจะร้อนกว่าเรา 2-3 เท่านะคะ เราต้องรีบให้เขาเข้ามาอยู่ในอุณหภูมิที่มันเย็นๆหน่อย ไม่งั้นเขาอาจจะช็อกได้นะคะ ก็ใครอยากจะเลี้ยงพันธุ์ไหนก็ต้องศึกษาด้วยนะ เลี้ยงเขาก็ดูแลเขาให้ดีนะคะ เขาก็เหมือนลูกเหมือนหลานเราเนี่ย ใช่ไหมลูก นะ นี่ อุ้งเท้าที่เสร็จแล้วหนึ่งข้างนะคะเพื่อนๆ นี่อุ้งเท้าที่เสร็จแล้วหนึ่งข้างนะคะ ก็จะเป็นเนียนๆแบบนี้เลยเนี่ย โอ้โห อุ้ย ขอโทษ ขอโทษลูก มีสะดุ้ง อ๋อ เดี๋ยวต้องตัดอุ้งเท้าอีกรอบหนึ่งนะ เดี๋ยวต้องไปอุ้งเท้าอีกรอบหนึ่งนะเพื่อนๆ แล้วดูขนนะ แล้วเรามาข้างนี้ฮะ มา เดี๋ยวเราตัดตรงฝ่ามือก่อนนะคะ อันนี้ยังไม่เสร็จนะ นี่เราทำฝ่ามือก่อนนะเพื่อน ดูนะคะ นี่จะเป็นฝ่ามือก่อนนะคะ ที่เราทำนะคะ นี่อุ้งเท้าข้างที่สองนะคะ นี่ เนี่ยเป็นฝ่ามือก่อนที่เราทำนะ ต้องดูแลนะ นิ่งมากๆเลย ข้าวปั้นเก่งที่สุดเลยครับ วันนี้หนูนิ่งมากๆเลยนะลูกนะ เก่งจริงๆเลย หลังจากกินของว่างไปแล้ว ก็ต้องมาดูแลความสะอาด ดูสิ ดูสิ เก่งมากๆเลย ลูกหลานใครนี้เก่งจริงๆเลยนะเนี่ย เก่งที่สุดเลย นี่ นี่นะคะ อุ้งเท้าของน้องก็จะสะอาด นี่ มีหลานเป็นหมาค่ะเพื่อนๆ มีหลานเป็นหมา มีหลานเป็นหมา หมาน้อยน่ารักนะคะ ไม่เคยคิดเลย ไม่เคยคิด ไม่เคยฝันเลยนะคะ ว่าจะต้องมาเลี้ยงหมา นี่นะคะเพื่อน เลี้ยงแล้วก็รักแบบนี้เลย รักเขามากๆเลยนะคะ คอยดูแลใจใส่เขา กินดีกว่าเราอีก นี่นะคะตรงนี้ก็ต้องคอยตัดนะคะ เพราะว่าถ้าไม่ตัดน้องจะลื่นนะคะ พันธุ์นี้นะคะ ถ้าไม่ตัดขนนะคะ อุ้งเท้านะคะ น้องจะลื่นนะคะแต่เราจะหงายนะคะอันนี้เสร็จแล้วอันแรกนะคะ แต่เราก็จะหงายมือนะคะหงายมือยายขอมือหงายหน่อยนะลูกนะจะต้องไปตัดซอกข้างล่างนะคะ นี่ซอกนี้ นี่ เดี๋ยวตาจับช่วยจับหงายหน่อยนะคะ หงายตัวหน่อย ต้องหงายเราตัดเสร็จแล้วตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะต้องตัดอุ้งเท้าด้วยอุ้งเท้า หนึ่งสองสามเอียงนอนค่ะหนึ่งสองสาม เอียงเดี๋ยวเอียงอีก
เขาไม่ยอมกินเขากลัว
ไม่ยอมไม่เนี่ยต้องตัดฝาอุ้งเท้าด้วยเนี่ยอุ้งเท้าหนูตรงเนี้ยเนี่ยงั้นตาช่วยเปิดตรงนี้อุ้งหน่อยอุ้งเท้า
เขากลัว นอนเงี้ย
อย่างเงี้ยค่ะต้องตัดอุ้งเท้าให้น้องใช่ค่ะเพราะว่าเนี่ยตรงเนี้ยถ้าเราไม่ตัดนะเขาจะลื่นมากเลยเพื่อนตรงเนี้ยค่ะ มันเป็นตรงที่สำคัญมากๆเลยถ้าเราไม่ตัดให้เขานะเขาก็จะลื่นเท้าเขาจะลื่นนะคะนี่ถ้าเราตัดให้เขาอ่ะเขาจะสบายมากเลยค่ะเพื่อน เนี่ย เราต้องคอยตัดอุ้งเท้าให้น้องด้วย นี่เลยวันนี้เราก็ดูกันไปแบบยาวๆแล้วนะคะเพื่อนๆนะคะ ก็ เวลาที่เรามีความเครียดมาหรือเราทุกข์มาจากเรื่องใดๆก็แล้วแต่เมื่อเรามาอยู่กับน้องหมาแล้วนะ มันจะช่วยฮีลใจให้เรามีความสุขมากเลยค่ะเพื่อนๆเพราะน้องเขาเหมือนเด็กน้อยนะคะเด็กน้อยอยู่ตลอดเวลาเขาก็จะอ้อนตาดูสบตาสิ เขาก็จะอ้อนตาอ้อนยายนะคะขอบคุณนะคะวันนี้เรามี ตากล้องช่องดังนะคะ ช่องของคุณสุภกิจนะคะมาช่วยถ่ายคอนเทนต์ให้เราด้วยนะคะ ไปติดตามอย่าลืมไปติดตามช่องดังนะคะคุณสุภกิจนะคะนี่เลยเนาะคนที่ส่งดาวให้น้องข้าวปั้นตลอดเวลานะคะวันนี้นะคะมาช่วยเราถ่ายทำน้องข้าวปั้นให้ด้วยนะคะเพื่อนๆฝากติดตามช่องนี้ด้วยนะคะใครชอบนี่เลยเพื่อนๆชอบไปเที่ยวต่างประเทศชอบฟังเพลงชอบกินร้านอาหารดีๆนะคะช่องนี้นะคะรับรองไม่ผิดหวังเลยนะเพื่อนๆเข้าไปติดตามด่วนด่วนด่วนเลยนะคะ ช่องนี้ดีมากๆเลยนะคะช่องของคุณสุภกิจนะคะรีบไปติดตามช่องนี้นะคะเพื่อนๆนี่วันนี้เขาก็มาช่วยเราเนี่ย ช่วยเราถ่ายวิดีโอให้น้องข้าวปั้นด้วยแล้วก็ส่งกำลังใจมาให้น้องข้าวปั้นตลอดเลยนี่นะคะ ลูกชายของเขาลูกสาวของเขาเฮ้ยลูกชายลูกชายสิลูกชายไม่ใช่ลูกสาวนะคะ นี่ วันนี้เราก็ดูกันยาวๆเลยเนี่ยค่ะเราตัดแล้วมันก็จะเป็นประมาณนี้ ประมาณนี้เลยเพื่อนๆดูสิเราจะต้องลุมกันหน้าดูเลยนะคะหน้าตาน่ารักมากนะคะกำลังมองกล้องนะคะ แล้วเขารู้ด้วยนะคะว่ากำลังถ่ายทำเขาอยู่นะเพื่อนๆ